นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภุมมะเทวา ขมามิหัง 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 อิติสุคะโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง อิติสุคะโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง อิติสุคะโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง